สวัสดีครับ ก็จากคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปสำหรับแก้ปรินเตอร์ที่แชร์ปรินเตอร์ไม่ได้นะครับ ที่ขึ้น error ศูนย์ x ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ เก้า นะครับ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นการ uninstall patch ออกนะครับ ก็การแก้นี่ก็มันจะช้าหน่อย ทีนี้เมื่อวานเมื่อวานนี้มีทางเว็บต่างเว็บบอร์ดต่างประเทศเขาทำทำ patch แก้มาให้นะครับ ก็คือเอา Spool Printer ของเวอร์ชันเก่า ขึ้นมาใช้แทนเวอร์ชันที่มีปัญหานะครับ ผมดึงไฟล์แล้วก็มาแชร์ให้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดจะเป็นตามนี้นะ ใครจะใช้ก็เข้าไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ Copy ไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วเพจลงไปนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดมาเลย อันนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้ไฟล์นี้มาแล้วก็เป็นไฟล์ zip นะครับ คลิกขวาแตกไฟล์นะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้นะ ข้างในมันจะมี ก็จะมีสองไฟล์ ไฟล์แรกจะเป็นไฟล์ไฟล์นี้นะครับ แก้ Registry ของ Windows นะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย อาร์ พี ซี นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ เลือกคำว่า Merge แล้วกด Run ครับ แล้วกด Yes แล้วก็กด Yes ไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆ error นะครับ มันจะใช้สคริปต์นี้ไม่ได้นะ ต้องไม่ error นะครับ กดโอเค โอเค แค่นี้ก็เสร็จละ แล้วก็อีกไฟล์นึงนะครับ เป็นไฟล์เป็น bat file นะครับ ที่เขาเขียนขึ้นมา ให้เราคลิกขวาที่ bat file นะครับ เลือก run admin นะฮะตัวไฟล์ก็จะทำงานนะครับ เป็นการดึงตัว Spool Printer เวอร์ชันเก่าขึ้นมานะครับ แค่นี้ครับก็เสร็จละ ก็เพื่อนๆต้องทำทั้งหมดทั้งสองเครื่องทั้งเครื่องแม่แล้วก็เครื่องลูกเลยนะครับ ก็คือทำแบบนี้ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็รีสตาร์ทเครื่อง แค่นี้ แล้วก็ลองเพื่อนๆก็ลองแชร์ปรินเตอร์ก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ แก้ง่ายๆ แล้วก็เร็วด้วยไม่ต้องมานั่งถอด patch ตัวเก่าออก ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Oh, that girl taught me a lousy dance. I can't take that help me.